ไล่ไล่ไล่ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อยู่ที่โอชายใหญ่ โอ้โหรถเสี่ยเต้ เจ้าของยังไม่มาเอาอีก ช่างปอหรือเปล่า ทำไรลองรถสวัสดีครับช่างปอ ลองรถเหรอ
test รถครับ test รถหน่อย
เป็นไง คันนี้ทำยัง
เรียบร้อยแล้วครับคันนั้น
ขับได้ไหม
ทำได้
มีน้ำมันเปล่า
มี
<laughs>
ทำไมจะไปลองไหมล่ะ
เดี๋ยวผมอยากขับอ่ะ
ไปดิ
ฮะ
ไปขับเลย
มีน้ำมันหรือเปล่า
มีครึ่งถัง
โอ้ สายแข็งบุรีรัมย์ครับ
เมื่อวานเทส
รุ่นเดียวกันไหมสองคันนี้เกียร์เดียวกันไหม ช่างปอ
ฮะ
เกียร์เดียวกันไหม
เกียร์เดียวกัน
เกียร์เดียวกันเลย
ครับ
ทำอะไร
แก้สายไฟหน่อย
อ๋อ
สายไฟที่ลงมาที่เชื่อมัน ไปลองไงไปลอง ขึ้นขับไปเลยเดี๋ยวผมนั่งไปเที่ยวด้วย
ไป สตาร์ทเลยเหรอ
ได้เลย
ไม่ต้องอันนี้ใช่ไหมไม่ต้องมีพิธีรีตองฮะ โอ้เป่าทรายเลย แอร์เย็นแล้ว
ทำหมดแล้วครับ
วันก่อนมาผมแอร์ไม่เย็น อันนี้สวิตช์อะไรนะผมยังสงสัยอยู่
Auto shift down
auto shift down คือ
คือโดยปกติอะครับเวลาลงเขาอะ ลงเขาเวลาเราใช้ช็อคเบรกเนาะพี่
ครับ
ช็อคเบรกหรือ retarder เนี่ย ถ้าไม่กดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่สมมติว่าเราลงมาเกียร์12เนี่ย
อ่า
มันก็จะอยู่12ยาววืดเลยแต่ถ้า
อ๋อ
auto shift down เนี่ยเวลาเราดึงช็อคเบรกเนี่ย
จะลดเกียร์ให้
มันจะลดเกียร์ให้ด้วยเพื่อ
อ๋อ
จะดึงรอบไว้ให้มัน shift down เพื่อให้รอบมันสูงไว้แล้วก็ให้ช็อคเบรกมันทำงานต่อเนื่องมากกว่า เอาไว้เวลาลงเขา
เอาสม อ๋อนี่เวลาลงเขา
ใช่ หรือจริงๆใช้หน้างานก็ได้แต่ว่าบางทีมัน change เกียร์ไงพี่มันเวลาเราดึงนิดนึงมัน change เลยไง
ครับ
ครับ
นี่ปุ่มนี้ slow
slow ครับ
slow นี่ใช้ได้ทุกอย่างเหรอ
slow อ่ะ slow อ่ะ
ใช้ได้ทุกเกียร์ไหม
ปกติมันเป็นแค่ slow ถอยครับ
อ๋อแค่ slow ถอย
ใช่ถ้าเป็น auto มันเป็นแค่ slow ถอย
นี่เป็น slow ถอยนะครับ
ครับ
โอ้ภาษีเต็ม
เต็มแล้ว
นี่ โอ้แอร์เย็นแล้ววันนี้ ใครทำช่างปอ
ติด ไม่ครับช่างโย
ช่างโย
ทำ
อันนี้ต้องเหยียบเบรกไหมครับ
อันนี้เหยียบเบรกครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์
ฮะ
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
แล้วคลัตช์ใช้ตอนไหนครับ
ใช้คลัตช์ไว้ใช้ตอนถอนตอหรือว่าออกเหนื่อยๆเราจะเร่งช่วยครับ
อ๋อนี่แตะเบรกแค่ใส่เกียร์
ใช่ครับก็เหมือนรถยนต์ทั่วไป
ดี นี่
นะเหยียบเบรกก็เข้าแล้ว
อ๋อทำไมมันอยู่ที่2เลยอ่ะ ทำไมไม่อยู่1
ถ้าอยู่หนึ่งผลักมาช่วยก็ได้ครับเวลาออกตัว
อ๋อ
เนี่ย
ครับ อ๋อคือ
คือปกติอ่ะหนึ่งหนึ่งมันคือเกียร์พิเศษนั่นแหละครับพี่
ปกติ หนึ่ง ไม่ปกติถ้าอยู่ตำแหน่งดีเนี่ย มันจะอยู่ที่ออกตัว2เลยเหรอ
ออกตัวสองหนึ่งหนึ่งมันคือหนึ่งมันช้าไป
อ๋อหนึ่งช้าไป
ใช่
โอเค
มาแล้วถอยมาแล้วเจ้าของอู่
<laughs> อะไร
ขวางอ่ะ
โอ้ยคนจะขับรถเนาะมาขวางทำไมเนี่ยฮะ
เบรกมือ
เออลืมเบรกมือ อู้
แรงแรงครับลงได้แรงลงได้แรง
พุ่งดีแท้พุ่งดีแท้ ฮะ
ปัดนิดๆด้วย
โอ้ยแตะนิดเดียวเองอะ โอ้ อุ้ยแตะนิดเดียวเองครับ
อย่างน้อยต้อง104นะคลิปเนี้ย
เฮ้ย104เลยเหรอ
รถคันนี้ติดปัญหาอย่างหนึ่งคือสัญญาณนี้
โอ้
สัญญาณ ที่ล้อหลังมันหายไป cruise control ไม่เข้าเดี๋ยวต้องมีเวลาไล่ให้แกอีก
อุ้ย อู้แตะนิดเดียวเองไปเลยไหม
ครับ
อู้
เมื่อวานผมไล่อยู่สี่รอบ
อู้
ผมจะเอาแรง
เหรอ
ครับมีเบิ้ลตัดด้วย
มีวันตัดด้วยเหรอ อู้พี่ผมไม่กล้ากลับแรงหรอกผมกลัว โอ้โหแค่นี้ก็เร็วจนนี่ โอ้โห
มันเป็นเฟืองเร็วอะครับ
เร็วมาก
พี่ดูรอบเครื่อง พี่ดูเกียร์ 12นะ
พวงมาลัยยังไม่ได้ตั้งเหรอพี่
มันยังไม่ได้ตั้งครับ
อู้อู้
แต่ศูนย์มันตรงแล้วครับดึงล้อไว้แล้ว พี่ดูให้มันเข้าเกียร์12นี่แล้วเทียบกับรถไทยเลยครับ
แป๊บหนึ่งนะพี่มันอยู่11อยู่เลย
กดไปอีกพี่
ให้มันถึง4เลนก่อนไหมพี่
คือรถไทยปก้ติอ่ะรอบเครื่องถ้าเป็นหัวลากรอบเครื่อง1,100อ่ะ
<laughs> โอ อุ้ย โอ้ย
จะวิ่งได้60ของเราวิ่ง 70
อืม อืมอ๋อ
ถ้าหน้าถนนยังไงก็ประหยัดกว่า
ครับ โอ้โหเหยียบนิดเดียวเอง
แต่นิ่มนะ
นิ่มนิ่มอยู่ ไม่รู้คันเก่าแตะไปอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ไปขนาดนี้
ใช่ไหม
คันเก่าไม่ได้จูนแรงขนาด
เออผมว่าคันเก่ามันฝืดๆกว่านี้นะอืดๆกว่านี้นะ
คันเก่าจูนตอน5 ทุ่มพี่อันนี้เมื่อวานผมเล่นทั้งวัน
โอ้ นี่นะ
ครับ
เสียงอะไรพี่รูดวะเอลพีเหรอ
ใช่ครับพี่เพชร
อืม อู้นี่
พี่ดูรอบเครื่องนี่ วิ่ง 70
รอบเครื่องตอนนี้12แล้วพี่
วิ่ง70รอบเครื่อง900อ่ะ
โอ้โห โอ้โห วิ่งดีมากเลยครับพี่ อันนี้38เหรอ
อันนี้400ครับ400ถ้วน
400เหรอ
V V V ครับ400ถ้วน
โอ้ ขับดีมาก เมื่อกี้ทางมันแบบ อันนั้นอะทางมัน <laughs> เป็นหลุมเป็นบ่อขับแบบ อันตรายอยู่ อืม อยากได้สักคันอยู่นะพี่
อืม ถ่าย YouTube 3 วันก็ได้แล้ว
เย้ <laughs> กลับรถดีกว่า โอ้มันจะค่อยลดลดเรื่อยเหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็ลงเป็นโลให้
โอ้จาก8ลงไป2เลยเหรอ
มันคำนวณได้ครับพี่ตามความเร็ว
อ๋อ พี่มีรถไหมเนี่ย โอ้รถเยอะแท้ โอ้โหเส้นนี้นี่รถเยอะจริง
10 ล้อคันหลังเนี่ยครับพี่10 ล้อหลังเรานะ
ๆเนี่ย
ตาม10 ล้อครับ
หมดยังพี่
หมดแล้ว
ถ้าเราจะเล่นเกียร์ก็ตบมาทางนี้ใช่ไหม
ต่อไปเลยครับ
ไม่ต้องถอนคันเร่งใช่ไหมพี่
ไม่ต้องครับ เพราะว่าพอเราตบไปแล้วมันจะ drop คันเร่งกับ drop เขาเรียกว่าชุด retard จะทำงานอยู่แล้วครับแล้วมันจะเข้าเกียร์เอง
อ๋อ นี่ครับผมเล่นเกียร์เองนะตอนนี้นี่ เออขับไม่ยากอะพี่
ได้ทำได้
เออ เออ
ทำได้
นิ่มดีด้วยครับนี่ท่าทางเรียบๆแบบนี่โอ้ขับสบายฮะ
รับสาวได้นะ นิ่มกว่ากระบะผมอีก
ขับไปรับสาวได้นะ
นิ่มกว่ากระบะอีก
นิ่มกับเบนซ์อีกนะ ตกไปอยู่ดีแล้วตอนนี้ คันนี้มีเบิ้ลตัดด้วย
มีบรรตัดด้วยแต่ท่อไม่ดังไม่เร้าใจ
อืม นี่ เมื่อกี้ไปลองได้เท่าไหร่104เลยเหรอ
ผมลองได้136 GPS อะครับแต่ไมล์มัน104 4นิด
จะได้ยินเสียงไอ้นี่รำคาญหน่อยนะ เสียงรูดใบขับขี่เพิ่งมาวะช่างปอ
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่มาทำคันนี้แหละ
เขาจะไปวิ่งเลยเด้
ใช่เขาบอกว่าเกียร์ไม่เข้าทีแรก
ฮะ
ที่ไหนได้วางยากันเองไม่ได้เสียบปลั๊ก
อ้าว <laughs> ไม่ได้เสียปลั๊ก
ไม่ได้เสียบปลั๊ก
โอ้ย
จันโอดิจันโอรื้อรถอ่ะ
นี่ ช่างปอเนี่ยรับจบหมดเลย
โอ้ยผมมามั่วมั่วให้เขาครับ
ผมมั่วเหรอ <laughs> นี่ ขนาดมั่วนะรถดีขนาดนี้
เราไล่รถง่ายพี่เพราะว่าเรามีเขาเรียกอะไรรถที่สมบูรณ์อยู่บ้างแล้ว
ต้องตั้งพวงมาลัยนะเนี่ย
เรามีรถสมบูรณ์อยู่ใกล้ๆไงพี่เราก็ไปเช็คดูว่าตรงไหนมันสัญญาณตรงไหนมันขาดใช้คอมเช็คดู
อ๋อ ใช้คอม
ครับ เมื่อวานเจ้าของมาลองแล้วนี่
เชียเต้นะ
ใช่มาลองตอน5 โมง 6 โมงเย็นนะครับ
อ๋อตอนลองนี่ remap ยัง
remap แล้ว remap แล้ว
ถึงอะ โอ้ถ้าสี่เลนยาวเนี่ยลองรถสบายเลยตรงนี้ นอนไหนเมื่อคืนเนี่ย
นอน ในบุรีรัมย์ ช่วงนี้มันมีงานแข่งไอ้นี่ด้วยพี่
ฮะ
รถพวกหรูๆมาแข่งกันด้วย
อ๋อ
ไปจอยกับเพื่อนที่สนาม ไปขัดยางให้เขา ไปถือพวงมาลัยไอ้ถือล้อถือยางให้เขา
ขัดยาง พี่ผมจะถอยเข้าได้ไหมเนี่ย
ได้พี่ พ้นครับหักสุดเลย
พ้นไหม
พ้นครับเหลือเยอะ โอเค
พอยังพี่
พอแล้วครับ
โอเค ผมกำลังจะอยู่แนวนี้นะ
อ๋อเดี๋ยวเขาปรับตั้ง
เกียร์ว่างนะครับ ดึงเบรกมือครับ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
ดังตลอด
ต้องรูดใบขับขี่
พร้อมแล้วนี่พร้อมวิ่งแล้วนี่
อันนี้ยกล้อเหรอ
นี่ยกล้อครับ นี่ไง
อืม เมื่อกี้เราลงล้อใช่ไหม เราขับ
ไม่เรายกครับ
อ๋อเมื่อกี้เรายก
อันนี้ยก
อ๋อนี่อันนี้ยก
ใช่เนี่ยล้อยก
ดึงไปนู่นลง
ครับ
โอเคครับ
เนี่ย
พวกสวิตช์อันนี้อะไรครับพี่แนะนำหน่อย
แอร์หลังครับ
อันนี้แอร์หลัง
แอร์หลังแต่ปกติต้องกดตัวนี้ไว้ก่อน มันถึงจะมีวาล์วเปิด transfer ไอ้น้ำยามาไว้ในตู้กักความเย็นนี้
โอ้ อ๋อนี่
อันนี้ไม่ใช่คอยเย็นนะครับมันเป็นแค่
อันนี้คืออะไรนี่
ตู้กักความเย็น
ตู้กักความเย็น
ไม่ใช่
โอ
ไม่ใช่ตัวทำหน้าที่คอยก็ทำหน้าที่คล้ายๆคอยเย็นแต่ว่า
้ ครับ
ครับ
ฮะสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ ไปดูรถไฟฟ้าให้หน่อย
โอ้ย เอาจู <laughs> ไปจูนรถอัดวางอีก โอ้
แล้วก็นี้ พัดลมตู้หลัง
เนี่ย
ครับพัดลมตู้หลัง พัดลมแอร์หลัง
ฮะ
วิ่งดีไหม
ดีดี พี่มี12 ล้อเหลือไหมมีคนหานะ
หนีเยอะแยะ
จริงเหรอไม่เขาหาจริง
ถามหา
ผมมีลูกค้าอยู่นะ
มี10 ล้อแล้วยางอะไหล่2 เส้นได้ไหมพี่
<laughs> ฮะ
มี10 ล้อแล้วยางอะไหล่2 เส้น
เขาหา12 ล้อครับ
โอ้คันนี้เลยนะ
ครับกำลังทำอยู่พี่ ไป test รถก่อน
ไปเติมน้ำมัน
อันนี้อะไรนี่
อันนี้คือ ไล่ฝ้าครับ
ไล่ฟ้า
ไล่ฝ้าไล่ฝ้าเนี่ยไม่ใช่ไล่ฝ้าหน้านะครับไล่ฝ้าที่กระจก
นู่นนะ อ๋อ ไล่ฟ้าที่หน้าเราเหรอ
มองหลัง ที่กระจกมองข้าง
<laughs> โอเค
อันนี้พับกระจก
พับกระจก
อันนี้เซต
อืม
กระจก
ครับแล้วพวกนี้
โอ้เยอะครับอันนี้ออกตัวทางชัน
ออกตัวทางชัน
ครับอันนี้คือเหมือนเวลาถอนตอ
อ๋อ
ให้กด ES ไว้แล้ว
ใช้ได้หมดไหมนี่
ใช้ได้หมดครับคันนี้ใช้ได้หมด
อืม
อันนี้อ่านไม่ออกนี่น่าจะเป็นไฟส่วนควบนั่นแหละ
อ่า
ส่วนอันนี้ balance ถุงลมหลัง
นี่นะ
ครับ balance ถุงลมหลัง
กดเมื่อไหร่
กดเมื่อเวลาถุงลมมันเขาเรียกอะไรพี่เวลาเรา จอดพื้นที่เอียงมากๆจอดพื้นที่เอียงมากๆแล้วมันจะสั่งให้ถุงลมเบ่งขึ้นนิดนึง
เวลาถุงลมมีปัญหา อ๋อแล้วกด
ครับ ครับ อันนี้
อืม
ลื่นไถลป้องกันการลื่นไถล
นี่นะ
ครับถ้าลื่นไถลถ้าสมมุติว่ามันจับได้ว่าล้อฟรี
ว้า
มันจับได้ว่าล้อฟรีสลิปเกินกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมไม่มีข้อมูลตรงนั้นนะหมายถึงว่าล้อหลังสลิปเกินมันเป็น
อืม
มันจะตัดคันเร่ง
แล้ว ES อ่ะ
ES ก็คือกด ช่วยออกตัวทางชันครับในกรณีถอนตอ
โอ้ ES นะ
เรากด ES ใช่ไหมครับ
ครับ
ES ปุ๊บเราผลักไปเกียร์หนึ่ง เราผลักเป็น manual แล้วเป็นเกียร์หนึ่ง
ครับ
พอความเร็วเกินเท่าไหร่เนี่ยครับเกิน14อ่ะมันก็จะตัด
โอ้
มันเหมือนการเลียคลัตช์ออกอะพี่
นะ
การเลียคลัตช์ออกใช่แต่มันจะไปเลียคลัตช์ด้วยคำสั่งของเกียร์
เลีย ลิ้นดิ
ประมาณนั้นครับ
<laughs> โอเค
อันนี้ก็ power mode eco run ก็ทั่วไป
เออมี cruise control ไหม
คันนี้สัญญาณล้อหลังมันไม่เข้าครับยังไม่ได้ไล่กัน
มี อ๋อ เหรอ
คันนี้ cruise control ไม่ได้แต่ว่าคันฟ้าเนี่ยใช้ได้ผมไปลองเมื่อกี้
โอเค
แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ worry ก็เลยยังไม่ได้ไล่
ครับ
เจ้าของด่วนใช้รถเหลือเกิน
ด่วนแล้วเนาะเขางานเข้าแล้ว
งานเข้าเลยโดนรวบเอา
เขาจะไปวิ่งงานอยู่เขาหินซ้อน
ครับ
โอเคประมาณนี้ครับ
งาน
การใส่เกียร์ก็ไม่ยากครับ ไป
วัยรุ่นขาซ้ายอ่อนแรง
ใช่แต่ขาขวา
ใช่ขาขวา
เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ อ้าวไอ้ตายสิ หลุด นี่ หลุดเด้อนี่ มันต้องแปะกาวอีกนะเนี่ย หรือว่าขามันหักหรือเปล่า หลุดนะครับ ประมาณนี้ครับ เหลือแต่งอีกนิดหน่อยนะ อันนี้ เจอกันใหม่นะครับ ขับดีมากเลยนิ่มนิ่มนวลจ้อยกระนุ่นหน้าปลา
นู่นคนบีบอยู่นู่นไม่ใช่ผม
ครับ คันนี้กับคันเมื่อกี้คันไหนแรงกว่า
คันนู้นแรง
คันเขียวแรงกว่า
ใช่อันนี้กดธรรมดาธรรมดา
อ๋อ
คันไหนนะคันเขียวไหน
เนี่ยเอ้ยคันเนี้ย
อ๋อคันนี้แรงกว่า คันนี้เกียร์อะไรก็ยังไม่ขึ้นต้องไล่ครับ
สีเริ่มเดิมเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ